คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีเนี่ยค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ สมาย ฟรีสปิน คนดีคนเดิมเลยนะเพื่อนเพิ่มเติมมีสับปะรดอีกแล้วนะเออวันนี้อยากทำคอนเทนต์ใหม่เป็นแนวแบบสับปะรดนะคะเพื่อนอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่เว็บซูเปอร์เกม Golden Queen เหมือนเดิมนะ สมายขอเลือก bet เลยที่ ยี่สิบ บาทนะคะทุกคน อ่าเกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่แตกดีมากๆเลยนะเล่นกี่ อี พี ก็คือแตกนะนี่ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะคะเพื่อนก็มาดูกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โหน่าเสียดายคีโอน่าจะมาช่องแรกอะ่ะ นี่นะคะเพื่อนสัญลักษณ์ Y แล้วก็สัญลักษณ์ scatter ต้องรวมกันที่เลนหนึ่งและห้านะคะก็จะได้เข้าฟีเจอร์ free spin หรือว่า free game นั่นเองนะ
Okay.
เกมนี้นะคะเพื่อนต้องไปลองเล่นกันแล้วนะ Golden Queen นะคะเล่นกี่ทีก็แตกนะแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเกลือหรือเปล่าโอ้โหเก้าสิบหกบาทโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ อยู่ในโซนของค่ายJILI นะคะทุกคนในเว็บซูเปอร์โอ้โหการ์ดตกลงมาอีกแล้วนะ สำหรับการ์ดนะคะเพื่อนก็เคยบอกกันเคยเปิดกันให้ดูไปแล้วนะว่าการ์ดที่อยู่ในกระเป๋านะคะก็คือฟีเจอร์ฟรีเกมที่เราสามารถกดเล่นได้นะคะแต่ bet ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเองนะคะ มามารุ้นกันนะคะว่าโบนัสนะคะจะเข้าที่ตอนไหนเวลาไหนนะคะ ตอนนี้ก็เล่นมาประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โห มาแล้วโบนัสมาแล้ว
Wild.
โอ้ my god นี่ฮะ
Wow.
ได้เข้าโบนัสแล้วนะคะเข้าแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ อือหือประทับใจเกมนี้ต้องมีย้ำอีกรอบนะทุกคนเล่นกี่ทีก็ต้องย้ำนะคะ นี่เลยห้า free spin ที่ได้มาเพื่อนๆอาจจะคิดว่าน้อยนะแต่มันได้เยอะมากๆเลยนะเพราะว่าเขาจะล็อกไว้ให้เราแบบนี้เลย โอ้โหสามสิบแปดบาทได้อยู่นะ bet ยี่สิบบาทเองนะทุกคน มา เราต้องกดเองเท่านั้นนะจ๊ะเขาถึงจะจะเริ่มให้เราเฮ้ยวายมาอีกแล้วอะ
Wild.
โอ้โห วายสิบตัวเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนะคะทุกคน mega win มาได้อีกไหม สุดอีกไหม โอ้โห ได้มาห้าร้อยเก้าสิบหกบาท ทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเกมนี้ไปไปต่อล็อกล็อกเออ โอ้โห โคตรดีอะ เล่นกี่ทีก็แตกนะคะ ชื่นชอบเกมนี้มากๆ Golden Queen นะคะ โอ้โห ม่วนกับสับปะรดมาก โอ้โห super win ไปได้อีกไหม เฮ้ย สุดมาก เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเลยนะดอกนี้ นี่ยังเหลืออีกนะ ยังเหลืออีกนะคะ เห็นเงินแล้วชื่นหัวใจนะคะ โอ้เกมนี้ทุกคนต้องลองแล้วนะ ในเว็บ superslot นะ แก้มือรอบสามถือว่าประสบความสำเร็จเอาเรื่องอยู่นะ อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วนะ เออ โอ้โห ต้องปรบมือแบบ นี้เลยนะ สุดยอด สุดยอด โอ้โห congratulation นะคะ
Congratulations!
โอ้โห สองพันสามสิบห้า บาทเลยนะทุกคน แต่สมายนะคะ จะขอไปต่อ เข้า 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 อือ เข้าแล้วนะทุกคน
Wow.
นี่ เข้าแล้วนะจ๊ะ แม่ กดต่อก็ได้อีกนะ ได้อีกนะ
Wow.
โห มันดีอะไรขนาดนี้น่าจะปรับ bet ขึ้นนะ วันนี้ไม่ได้แบบใช้สูตรในการไล่ bet นะทุกคนเลย bet แค่ยี่สิบบาท ขนาด bet แค่ยี่สิบบาทยังแตกดีขนาดนี้เลยอะ คิดดูดิ มา เริ่ม ไป โห คีโอน่าจะเข้าแทนไออะไรวะ สฟิงค์เนาะ ไม่งั้นแตกดีแล้วนะเนี่ย นี่สามร้อยสองบาทก็ถือว่าจุกอยู่นะ เออ เอาเรื่องนะทุกคน เอาเรื่องนะ เกมนี้โคตรสุด สี่สิบหกบาท แม่เสียดาย วายน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ เออ วายมาอีกแล้ว
Wild.
โอ้โห สวยงามตามทั้งเรื่องเลย นี่นะจ๊ะทุกคน เราแนะนำให้ไปรีบไปเล่นกันเลยนะ ตอนนี้เขากำลังแจกนะคะ ในโซนของค่ายJILIนะจ๊ะ มา ขออีก โอ้โห เกินเรื่องมาก เกินเบอร์มาก เอาดีๆ แม่ เอาดีๆ แตกดีขนาดนี้ ต้องไปเล่นแล้วปะ โอ้โห โคตรสุด โอ้โห ไปได้อีก ไปได้อีกไหม โอ้โห ไปได้อีก นี่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท โคตรเขย่าขวัญเลยนะ ณ จุดจุดนี้ โอ้โห ชื่นใจนะ เงินเข้าแบบรัวๆเลยนะทุกคน ไม่ผิดหวังนะ ได้มาพันแปดเหมือนเดิม เท่าเดิม เพิ่มเติม คุกก็แตกอีกแล้วอะ เล่นกี่ทีก็แตก แต่บางคนก็อาจจะเล่นไม่แตกเนาะ
Congratulations!
Congratulations นี่ สองพันสามร้อยหกสิบสอง บาทเลยนะทุกคน นี่ค่ะยอดเงินรวมของเรา ห้าพันสองร้อยสามสิบสอง บาท บอกแล้วนะว่าเกมนี้แตกดีจริงๆนะคะ ต้องไปเล่นตามกันแล้วนะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยไปดูคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะ เดี๋ยวสมายจะแปะไว้ให้ที่ข้างบนข้างบนนู้นเลยนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ก็ได้กำไรมาแบบจุกจุกจุกใจเลยนะ ใครที่สนใจก็ไปเล่นกันได้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยอย่าลืมกด subscribe ให้สมายด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย